หนองนานั้น เป็นโมเดลสำคัญ เพื่อพี่น้องคนไทย สืบสานต่อยอดศาสตร์พระราชา เพื่อให้ชาวประชามีความสุขใจชัดชา
โคกหนองนานั้นเป็นโมเดลสำคัญเมื่อพี่น้องคนไทย โคกหนองนานั้นเป็นโมเดลสำคัญเพื่อพี่น้องคนไทยสืบสานต่อยอดศาสตร์พระราชา สืบสานต่อยอดศาสตร์พระราชาเพื่อให้ชาวประชามีความสุขใจชัดชา
เดี๋ยวมา หันหน้ามาทางนี้ หันหน้ามาทางนี้ หันหน้ามาทางนี้
โคกหนองนานั้นเป็นโมเดลสำคัญ คนไทย โคกหนองนานั้นเป็นโมเดลสำคัญเพื่อพี่น้องคนไทยสืบสานต่อยอดศาสตร์พระราชา สืบสานต่อยอดศาสตร์พระราชา เพื่อให้ชาวประชามีความสุขใจ
โคกหนองนานั้นมีความสำคัญหนักหนา เพราะเป็นศาสตร์พระราชา ช่วยแก้ปัญหาเรื่องน้ำให้คนไทย เป็นการผสมผสานเกษตรทฤษฎีใหม่ เข้ากับภูมิปัญญาไทยพื้นบ้าน ที่เคยมีแต่โบราณ เพื่อให้ชาวบ้านนำมาใช้ โคกหนองนามีค่าล้ำ เป็นแนวทางทำเกษตรอินทรีย์ สร้างชีวิตความเป็นอยู่ที่ดี มีองค์ประกอบสามอย่างนี้จงเข้าใจ ที่บนโคกนั้นหรือ ก็คือการขุดพื้นที่ นำดินมาตกแต่งให้ดี ทำเป็นโคกที่ปลูกพืชได้ ที่บนโคกนั้นนา ให้เราปลูกป่าสามอย่าง ได้ประโยชน์ถึงสี่อย่าง จะช่วยสร้างชีวิตใหม่ มีไม้ใช้สอย ไม้กินได้ รวมทั้งไม้เศรษฐกิจ ลงมือทำอย่ามัวคิด ทำให้เศรษฐกิจดีต่อไป
ส่วนประโยชน์ของป่านั้นมีด้วยกันถึงสี่อย่าง หนึ่งไม้ใช้สอยนำมาสร้าง เป็นบ้านบ้างและเล้าไก่ สองไม้กินได้ ก็นำมาเป็นทั้งยาและอาหาร ได้เก็บกินกันทุกวัน ทั้งผักพื้นบ้านและยาสมุนไพร
สามไม้เศรษฐกิจนำไปจำหน่าย เพิ่มรายได้เป็นอย่างดี ประโยชน์ส่วนที่สี่ช่วยอนุรักษ์ดินและน้ำให้ดีตลอดไป สองคือหนองน้ำที่เกิดจากการนำดินไปทำโคก เมื่อเวลาฝนตก น้ำไหลจากโคก เราเก็บไว้ใช้
ใช้เป็นที่รองรับน้ำเมื่อยามหลากท่วมมา และเป็นแหล่งที่อยู่ของปลา ได้เข้ามาพักอาศัย สามนั่นหรือคือนา ยกหัวคันนา ให้สูงและกว้าง มีประโยชน์หลายอย่าง ใช้ปลูกพืชบ้าง และเก็บน้ำไว้
ขุดล่องใกล้หัวคันนา ให้เป็นที่อยู่ของปลาและปู บนหัวคันนาที่มีอยู่ ช่วยกันฟื้นฟูปลูกต้นไม้ ยังมีคลองไส้ไก่ ช่วยระบายน้ำรอบพื้นที่ โดยขุดให้มีลักษณะคดเคี้ยวที่ให้น้ำไหล ช่วยเพิ่มความชุ่มชื้น ให้แก่พื้นแผ่นดิน ให้แก่พืชที่ปลูกไว้กิน และพื้นดินปลูกต้นไม้ ยังมีฝายชะลอน้ำที่ช่วยทำให้น้ำไหลช้า เมื่อยามน้ำหลากมา ไม่พากันเสียหาย ถ้าทำตามโมเดลนี้ ชีวิตจะดีอย่างแน่นอน ถ้าทำตามคำที่พ่อสอน จะนั่งและนอนอย่างสุขสบายชาโคกหนองนานั้นเป็นโมเดลสำคัญเพื่อพี่น้องคนไทย โคกหนองนานั้นเป็นโมเดลสำคัญเพื่อพี่น้องคนไทยสืบสานต่อยอดสัพพราชา สืบสานต่อยอดสัพพราชา เพื่อให้ชาวประชามีความสุขใจรัชชา โคกหนองนานั้นเป็นโมเดลสำคัญเพื่อพี่น้องคนไทย โคกหนองนานั้นเป็นโมเดลสำคัญเพื่อพี่น้องคนไทยสืบสานต่อยอดสัพพราชา สืบสานต่อยอดสัพพราชา เพื่อให้ชาวประชามีความสุขใจ